ค่ะดิฉันจะมาขอเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องมงคล38อะค่ะว่ามีความสำคัญต่อนักเรียนและคนทั่วไปยังไงอะค่ะ
ดีมากอนุโมทนากับทางโรงเรียนที่ ได้ ชวนให้นักเรียนมาวัด <laughs> โดยการให้งานมาทำนะได้พบกับพระบ้างนะเป็นกุศโลบายของอาจารย์ นะเรื่องมงคล38เนี่ย จริงๆแล้วในตำราก็มีที่เราได้เรียนแล้วก็จะต้องสอบด้วยใช่ไหมฮะ ว่าที่มาเป็นยังไงคร่าวๆนี่ก็ คงจะพอรู้กันแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ย คือ มีคน บอกกันหรือว่าสอนกัน ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นมงคลอะไรต่างๆอย่างนี้ เช่นเวลาที่เป็นมงคล เวลาเช้าวันนั้นเวลานี้ใช่ไหมวันนั้นวันนี้ใช่ไหมวันนั้นวันนี้วันดีวันไม่ดีอะไรยังไงใช่ไหม แล้วก็ สีนั้นสีนี้เป็นมงคล วันนั้นใส่เสื้อสีนั้นอะไรเงี้ยนะเป็นมงคลเนี่ยเวลาไหนควรจะตัดเล็บนี่เป็นมงคล <laughs> แต่อย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าไม่ใช่หรอก <laughs> มงคลคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญก้าวหน้า นะอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมอะไรอย่างเนี้ย พระองค์ก็เลย สอนตรัสเรื่องมงคล38เนี่ยมี38ประการก็ไล่ไปตั้งแต่ ขั้นพื้นฐานที่สุดเลยอาเสวนาจะพาลานังใช่ไหมไม่คบคนพาลให้คบบัณฑิต ให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมบูชาผู้ที่ควรบูชา บำรุงบิดามารดาดูแลบุตรภรรยาสงเคราะห์ญาติอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุข เป็นคนอดทนอ่อนน้อมถ่อมตน เรื่อยไปถึง ทำจิตให้ สูงเนี่ยอยู่เหนือโลกธรรม8คือสิ่งที่ทำให้เราดีใจแล้วก็เสียใจ แล้วก็พัฒนาจิตถึงขนาดที่เราหมดกิเลส ถึงนิพพานเลย เนี่ยงั้นจากเรื่องล่างๆที่สุดเลยไปถึงเรื่องสูงที่สุดเลยก็อยู่ในมงคล38นี่เอง ทีนี้ สิ่งที่พระอาจารย์คิดว่า ชาวบ้านนะฮะคนทั่วไปเนี่ยจะได้ประโยชน์จากมงคล38เนี่ย นอกจากว่าได้ฟังพระท่านเจริญพระพุทธมนต์ในงานทำบุญนะงานที่เป็นมงคลนะฮะงานแต่งงานงานทำบุญบ้านงานฉลองอายุคล้ายวันเกิดอะไรพวกนี้นะก็จะสวดต้องมีสูตรนี้ Mangala Sutta มงคล38นะ แต่ ที่จะไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยเพื่อการจดจำที่มันง่าย มันมีต้อง38ข้อใช่ไหม โอ้โหจะจำทั้งหมดนี่มันทีเราก็ ต้องไปเกรงอย่างนั้นอย่างนี้ว่าต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมยังเป็นมงคลใช่ไหมฮะ ในโลกแห่งความเร็วเนี่ย เราสามารถที่จะประยุกต์เลือกมงคลในมงคลหนึ่งเนี่ยมาแล้วให้ปฏิบัติได้ครบทั้ง38มงคล เหมือนกับ ยกตัวอย่างว่าเรารักษาศีล5ไม่จำเป็นต้องไปเกรงที่ต้องระมัดระวังทั้ง5ข้อ นะ ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านฟันธงเลยว่ารักษาข้อเดียวพอ เนี่ยคือข้อที่ว่า รักผู้อื่นหรือไม่เห็นแก่ตัว ถ้าเรารักผู้อื่นหรือไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะไม่ไปฆ่าเขา ใช่ไหมไม่ไปลักขโมยของเขา ไม่ไปยักยอกเบียดบังทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ไปทำร้ายของรักของชอบใจคนอื่นเขา แล้วก็ไม่ไปล่วงละเมิดผลประโยชน์ของคนอื่นเขาด้วยคำพูดหรือความเขียนที่เป็นเท็จหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหล ไม่ไปเสพสิ่งเสพติดมึนเมาหรือว่าหลงไหลมัวเมาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดจนกระทั่งไป ขาดสติและไปเบียดเบียนประทุษร้ายคนอื่นเขาต่อไป รักษาไว้ข้อเดียว ได้ครบทั้ง5ข้อเลยแม้แต่วันนี้วันพระ ขยับเป็นศีล8เนี่ย ถ้าจับหลักของศีล8ได้เนี่ยข้อเดียวก็พอ คืออะไร ที่เราจำได้แม่นยำข้อที่6ว่าไงหรอก วิกาลโภชนาเวรมณี หลังเวลาวิกาลไปแล้วอะเวลาเที่ยงอะยังไงนะถ้ารักษาศีล8ยังไงนะ ไม่มีเรื่องอาหารใช่ไหม ทำไมข้อนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> มออะไรแล้วเนี่ย <laughs> ข้อนี้ทำไมไม่รู้ <laughs> ได้ยังไงอ่ะที่เราแม่นที่สุดเลยคือข้อนี้ไม่ใช่เหรอ คือว่าทุกคนก็รู้ว่าหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องอาหารใช่ไหมไม่มีของขบเคี้ยวใช่ไหม ไม่ใช่เหรอฮะยังไม่รู้เลย <laughs> ต้องไปเรียนกันใหม่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็ข้อ7ก็ไงไม่ฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีไม่ตกแต่งไม่ประดับข้อ8ก็ไม่นั่ง ไม่นอนมาที่นั่นที่สูงใหญ่ ข้อ3นี่ต่างจากศีล5ตรงไหนไม่มีเรื่องกามอารมณ์เรื่องเพศคู่ใช่ไหมอพรหมจริยาเวรมณี สรุปว่าไม่แตะต้องส่วนเกิน เอาเท่าที่จำเป็น กินอยู่เท่าที่จำเป็นแต่งเท่าที่จำเป็น ใช่ไหม พอไม่แตะต้องส่วนเกินจะมีเวลาเหลือ เช่นหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องอาหารแล้วเนี่ยจะมีเวลาเหลือ ไปทำอะไรไปอ่านหนังสือไปเพิ่มพูนสติปัญญาไปพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นก็ได้ แต่นี่บางคนไม่เข้าใจ นะ พอไม่มีเรื่องอาหารแล้วปากว่างอยู่เมาส์กันใหญ่เลยซุบซิบนินทาคนนั้นคนนี้นี่ผิดหลักศีล8นะอุโบสถศีลนะ แล้วก็ บางทีก็ไปนั่งปลื้มนอนปลื้มอยู่ใช่ไหม วันนี้ฉันได้ต้อง8ข้อไอ้ที่บ้าน5ข้อมันยังไม่ครบ ศีลก็ไม่ได้ไว้ข่มกันอวดกัน แต่มีไว้บอกให้ทุกคนรู้ว่าจะควบคุมกายวาจาให้เป็นปกติได้ยังไง เนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมศีลห้าก็ข้อเดียวพอ เนี่ยรักผู้อื่นหรือไม่เห็นแก่ตัวศีลแปดก็ข้อเดียวพอคือไม่แต่ต้องเสื่อเกินเอาเท่าที่จำเป็น ทีนี้มงคล38ก็ข้อเดียวพอ <laughs> มงคลเดียวอ่ะแต่สามารถที่จะปฏิบัติได้ครบไม่ใช่เรื่องมงคลไหนอ่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากให้นักเรียนไปอ่านทุกมงคลเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะเนี่ยพระอาจารย์เลือกให้ก่อนวันนี้เลือกมงคลที่6อัตตสัมมาปณิธิเจเอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นอุดมมงคล ตั้งตนไว้ชอบเป็นอุดมมงคลจำไว้มงคลเดียวพอ4คำพอคือตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนไว้ชอบก็คือทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ใครมีหน้าที่อะไรก็ตามทำหน้าที่ให้ถูกต้องถูกต้องคือไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น จะเป็นประโยชน์ทั้งกับตนเองและคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นะ เปรียบเหมือนกับเราทำอะไรถูกฝาถูกตัวถูกที่ถูกทางถูกกาลเทศะ อย่างนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ ให้นึกมองไปที่บ้านของเราในครัวมีหม้อข้าวใช่ไหมฮะ แต่บางทีในห้องรับแขกมีกาน้ำชาใช่ไหม แล้วมีบ้านไหนบ้างที่เอาฝาปิดหม้อข้าวไปปิดกาน้ำชา นั่นคือผิดฝาผิดตัวถูกไหมฮะ แล้วก็เนี่ย เราไปเรียนออกมาเรียนหนังสือกลับไปถึงบ้านนี่ทุกคน ถอดรองเท้าแล้ววางไว้ข้างหมอนกันหมดเลยใช่ไหม <laughs> บ้านไหนนิยมเอากระโถนมาไว้หิ้งพระมีไหม หนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อวีรานาค่ะ
อาวีรนาชื่อเล่นชื่อ
ชื่อบิวค่ะ
คุณน้องบิวนี่เวลาที่ซักเสื้อซักผ้าเสร็จแล้ว น้องบิวจะไปใส่ไว้ในช่องฟรีซตู้เย็น หรือไม่ก็ตามไมโครเวฟ นั่นคือผิดที่ผิดทางใช่ไหมฮะ ผิดกาลเทศะใช่ไหม แล้วทำไมเนี่ยบางคนยังเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาอยู่แต่ทำตัวเป็นนักเที่ยวนักดื่มนักสูบนักเสพนักพนันนักรักนักเลง ผิดฝาผิดตัวไหมผิดหน้าที่ไหม เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมฮะ <laughs> พอเข้าใจไหมคำว่าตั้งตนไว้ชอบเนี่ย <coughs> ตื่นเช้าขึ้นมานะพวกเราจะเปิดหนังสือพิมพ์อ่าน นะจะเปิดโทรทัศน์ดูข่าวนะฮะแล้วก็จะรับข่าวจากทางไหนก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นี่นะ ไปดูได้เลยว่าคนที่ตกเป็นข่าวร้ายๆคือคนที่ไม่ตั้งตนไว้ชอบ ทำอะไรผิดฝาผิดตัวผิดที่ผิดทางผิดกาลเทศะทั้งนั้น ใช่ไหม คนที่เป็นข่าวดีคนที่ตั้งตนไว้ชอบ ทำอะไรถูกฝาถูกตัวใช่ไหม ทีนี้เราเป็นอะไรบ้างอ่ะทำหน้าที่ให้ถูกต้องทุกหน้าที่ไงเป็นลูกเนี่ยทำให้ที่ถูกต้องไหม แต่ว่าลูกเขาใช้ศัพท์เป็นคำว่าไงบุตร บุตรเนี่ยเขาไม่ใช้กับสัตว์นะเคยได้ยินป่ะบุตรช้างบุตรม้าบุตรหมาบุตรแมวไม่มี ก็ไม่ใช่กับพืชผักผลไม้นะ บุตรมะม่วงบุตรเงาะบุตรมังคุดบุตรทุเรียน ไม่เคยได้ยินใช่ไหมฮะก็ใช้กับวัตถุสิ่งของไหมบุตรกุญแจบุตรปืนบุตรระเบิดเงี้ย ไม่มีใครได้ยินมีแต่บุตรของบิดามารดาบุตรของมนุษย์เพราะบุตรมีความหมายลึกซึ้งถ้าเข้าใจที่มาทราบความหมายเนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ที่มาหนึ่งมาจากคำว่าปุตตะเป็นชื่อนรกขุมหนึ่ง คนโบราณเชื่อกันว่าได้ลูกได้บุตรแล้วจะไม่ตกนรกขุมนี้ เพราะจะมีผู้สืบสกุลก็ช่วยเหลือกิจการงานก็ดูแลรับใช้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เมื่อหมดลมหายใจไปแล้ว เพราะฉะนั้นบุตรเป็นหน้าที่ฉุดคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาจากนรก น้องบิวไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหม คำจำกัดความอย่างเงี้ย บุตรเป็นหน้าที่ฉุดคุณพ่อคุณแม่มาจากนรกแต่นรกไม่ได้อยู่ใต้ดินนะสวรรค์อยู่บนฟ้านรกคือภาวะจิตใจที่เร่าร้อนกระวนกระวาย เพราะฉะนั้นเมื่อบุตรเป็นหน้าที่ฉุดคุณพ่อแม่มาจากนรกก็ทำให้พ่อแม่ร้อนอกร้อนใจไม่ได้ ลูกหรือบุตรคนไหนเกิดมาแต่ให้พ่อแม่เสียใจน้ำตาตกร้อนอกร้อนใจเหมือนตกนรกตลอดเวลาไม่ได้ชื่อว่าลูกหรือบุตรต้องเรียกว่าก้อนเนื้อสกปรกก้อนหนึ่งที่หลุด ออกมาจากท้องผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็นลูกหรือเป็นบุตรต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เย็นอกเย็นใจชื่นอกชื่นใจสบายอกสบายใจ ชัดเจนไหมเห็นไหมในฐานะที่เป็นลูกหรือบุตรนะถ้าใครเป็นพ่อแม่ก็จะทำหน้าที่ให้ถูกต้อง เห็นไหมฮะเพราะอะไรฮะความเป็นพ่อแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เป็นผู้นำที่ลูกหลานต้องเดินตาม ถ้าผู้นำเดินนำหน้าผิดผู้ตามก็ตามผิดไปด้วย เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ต่อว่าไงดีก่อนวันนี้ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่วันนี้คือผีในวันหน้าไม่ใช่นะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าทำทีท่าแม้ละไม้คล้ายแม่พ่อผู้ใหญ่ดีเด็กก็งามตามเหล่ากอผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอพอๆกัน ผู้นำดีมีวินัยและใจพระพคณะก้าวรู้ถึงจุดหมายผู้นำชั่วมั่วกิจติดอบายพาสมุนวุ่นวายฉิบหายตาม ในความสำคัญของพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำเดี๋ยวนั้นหน้าผิดผู้ตามตามผิดผู้ด้วยคือผิดหน้าที่ไงฮะทำหน้าที่ไม่ถูกต้อง เป็นอะไรก็ตามเป็นให้ถูกต้อง ทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องเช่นกินก็กินให้ถูกต้องน้องบิวกินข้าวเวลากี่มื้อลูก
สามค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
ฝรั่งดองไอศกรีมลูกชิ้นปิ้งมากินอีกละมีระหว่างมื้อ intermeal บางทีมี มื้อสุดท้ายมีรอบ midnight กินโต้รุ่งเลยใช่ไหมเมืองไทยหากินได้ทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมกินเข้าไปมากๆท้องไส้ปั่นป่วน พูดคุยกันมากดูหนังดูละครมากหัวสมองวุ่นวายนอนหลับฝันร้าย หลับไม่สนิทขึ้นมาหงุดหงิดอีกไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรดีเลยถ้าเรากินไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นกินให้ถูกต้องต้องตั้งต้นตรงนี้ กินให้เป็นเวลา มื้อไหนอิ่มแล้วจบกันมันจะมีระหว่างมื้อได้ไหม ใครกินเป็นเวลาจะถ่ายเป็นเวลานอนเป็นเวลาจะตื่นเป็นเวลานะธรรมชาติซื่อสัตย์ต่อคนแต่คนคดโกงธรรมชาติเลยถูกธรรมชาติทำร้ายเองนะ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องฝึกกันทุกคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่กินให้เป็นเวลา จะสี่มื้อก็สี่มื้อแต่ระหว่างมื้อไม่ต้องมี ไม่กินจุกกินจิบ นะถ้าคิดว่าบังคับตัวเองไม่ได้เขาก็มีเคล็ดมีศิลปะ กลับไปบ้านคราวนี้เขียนติดกันทุกคนที่หน้าตู้เย็น คนโง่ใช้เวลาว่างหาอาหารใส่ท้อง คนฉลาดใช้เวลาว่างหาความรู้ใส่สมอง จะเปิดตู้เย็นกินจะกินข้างแรกได้ชัดเจนอย่างนี้ คนโง่ใช้เวลาว่างหาอาหารใส่ท้อง คนฉลาดใช้เวลาว่างหาความรู้ใส่สมอง ลองดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เกินเดือนหนึ่งก็จะพูดกับตัวเองได้เลยว่า อะไรต่ออะไรที่ใครๆก็ซื้อมาใส่ไว้ในตู้เย็นเมินเสียเถอะ ไม่มีอำนาจประจำให้น้ำลายไหลได้ เพราะฉันตั้งใจแล้วมื้อไหนอิ่มแล้วจบกัน อ้าวอย่างพระเนี่ยน้องบิวว่าไหม นี่หลังเที่ยงไปแล้วนี่พระอาจารย์หมดสิทธิ์จะฉันเลยใช่ไหม แล้วกว่าจะได้ฉันอีกทีเมื่อไหร่ นู่นฮะ6 โมงเช้าแล้วนะ6 โมงก็ยังไม่ได้ฉันต้องออกบิณฑบาตอีกบางที7 โมง7 โมงครึ่ง8 โมง20 ชั่วโมงเลยอ่ะ แล้วหลังเที่ยงไปแล้วนี่มีกิจกรรมที่ต้องทำและต้องใช้พลังมากกว่าตอนเช้าต้องเยอะ ทำไมอยู่ได้ เพราะมันเป็นนิสัยแล้วใช่ไหม เรารู้ว่าหลังเที่ยงไม่มีอ่ะ ใช่ไหมไม่หิว <laughs> ตั้งใจแล้วน้ำย่อยมามันไม่หิวเนี่ยพอเข้าใจไหมฮะมันฝึกได้ลองฝึกกันนะไม่งั้นเดี๋ยวน้องบิวก็จะกลมกลิ้งเลยนะ <laughs> อะไรแล้วน้ำหนักมากๆเนี่ยอันตรายนะอ๋อให้มันคล่องตัวนะใช่ไหมจริงไหมในเธอก็ชักจะเหนื่อยหน่ายแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมมันใช่ไหมมันไม่คล่องตัวนะอ่านหนังสือเดี๋ยวหลับแล้ว อะไรเงี้ยนะนี่ให้มันคล่องตัวดีกว่า อ้าวนี่เห็นไหมกินถูกต้องแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งไปทำไม ปกปิดสิ่งที่น่าละอายป้องกันร้อนหนาวป้องกันเหลือบยุงลมแดดดิ้นไรทั้งหลายไม่ได้แต่งเพื่อผู้อวดชัวยั่วยวนให้ใครเขาหลงไหลเหลียวมองเพราะฉะนั้นทุกคนต้องปกปิดให้มิดชิดรักษาเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวให้สะอาดแต่งให้ถูกกาลเทศะแต่งให้สมวัยใช้คำว่าแต่งกายอย่างสุภาพ เดือนหนึ่งปีหนึ่งไม่ต้องตัดเสื้อผ้าหลายชุดประหยัดเงินทองได้มากชีวิตปลอดภัยด้วย เห็นไหมเรียนหนังสือเรียนให้ถูกต้อง เรียนยังไงฮะ เรียนให้สนุกมีความสุขในการเรียน ถ้าไม่สนุกเป็นไง นั่งดูนาฬิกาบ่อยๆเมื่อไหร่จะเลิกเรียนจะได้ไปเที่ยวสนุกใช่ไหมฮะ เนี่ยหรือว่าเรียนด้วยความจำใจ พอจำใจปั๊บเป็นไง เพราะถ้าเริ่มที่จะจำใจในตลอดเวลาที่เรียนก็เจ็บใจ ช้ำใจปวดใจเศร้าใจเสียใจดิ แต่ถ้าเริ่มเต็มใจจะเกิดความตั้งใจได้เหมือนที่พอใจสบายใจ ปลื้มใจชื่นใจอิ่มใจภูมิใจคนละเรื่องเลย เห็นไหมฮะ แล้วถ้าเรียนสนุกแล้วไม่ต้องรอเวลาเลิกเรียนไปเที่ยวสนุกก็ได้ แต่คำว่าสนุกเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะ ว่าเรียนไปแล้วจะต้องมีเพลงมีอะไรมากล่อมมาอะไรเรื่องเหมือนกับร้องเพลงเต้นรำไปด้วยสนุกไม่ใช่อย่างนั้น นะ สนุกคืออะไรฮะ สิ่งที่เราสงสัยเนี่ยพอได้ความรู้จากครูบาอาจารย์มันอ๋ออ๋ออ๋อขึ้นมาในใจ ใช่ไหมโล่งไปเลยใช่ไหมที่สงสัยหายไปเลยใช่ไหม หรือว่าเราเรียนแล้วเนี่ยเราทำการบ้านได้คล่องเลยนะเพราะเข้าใจดีใช่ไหมฮะไม่ติดขัดเลยอ่ะ มันการบ้านก็ไม่ค้างค้างเนี่ยสนุกมาอยู่ตรงนี้แล้วยิ่งเรารู้ว่าเรียนแล้วมันได้ประโยชน์ เนี่ยสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยเรียนรู้เนี่ยมันได้ประโยชน์ใช่ไหม มันก็ สนุกสิ ไม่ใช่ต้องมามีเพลงมีอะไรอย่างนั้นคนละเรื่องกันทำงานก็เหมือนกันทำงานคล่องไม่มีการงานข้างค้าง <coughs> อะไรเงี้ย เนี่ยทำให้ถูกต้องทุกหน้าที่เรื่อยไปเลยเดี๋ยวอายุมากแก่ก็แก่ให้ถูกต้องเจ็บให้ถูกต้องตายให้ถูกต้อง ตลอดชีวิตทำให้ที่ถูกต้องเรียกว่าตั้งตนไว้ชอบ เป็นมงคลตลอดชีวิตเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นจำไว้มงคลเดียวมงคลที่6นะฮะ4คำเท่านั้นเองตั้งตนไว้ชอบ <coughs> แล้วก็พระอาจารย์เสนอให้ เอาคำเนี้ยมงคลเนี้ยมาเป็นคำอธิษฐาน ได้ตลอดชีวิต <coughs> อธิษฐานนี่ไม่ได้ว่าขอนะ อธิษฐานคือตั้งใจมุ่งมั่นทำอะไรให้สำเร็จด้วยความสามารถของตัวเอง งั้นเราตั้งใจอธิษฐาน ฉันจะตั้งตนไว้ชอบเอาว่าตามว่าตามฉันจะตั้งตนไว้ชอบ
ฉันจะตั้งตนไว้ชอบ
ประกอบแต่กรรมดี
ประกอบแต่กรรมดี
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อ
ในกาลทุกเมื่อ
สี่คำสี่ท่อนเนี้ย ครอบคลุมหมดแล้ว อยู่ที่ไหนนี่น้องบิวนี่ทำผิดทำชั่วไม่ได้นะ <laughs> จริงไหมเพราะตั้งตนไว้ชอบในประกอบแต่กรรมดีในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเห็นไหมชัดเจนไหม ไม่ลืมนะฮะ ตั้งตนไว้ชอบประกอบกรรมดีในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ทีนี้ไอ้คำว่ากรรมนี่ส่วนใหญ่เราจะพูดเรียงกันว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหมฮะ แต่ข้อจริงๆแล้วอะไรมาก่อน มโนต้องมาก่อนนะ ใจนะต้องคิดดีคิดถูกต้องก่อนจึงเอามาเป็นวจีวาจาที่ดีถูกต้องเป็นการกระทำที่ดีถูกต้องตามไปด้วยใช่ไหม เพราะทุกคนต้องระวังใจระวังความคิด หลวงวิจิตรวาทการแต่งบทกลอนเอาไว้คิดก่อนจึงค่อยทำจงจำไว้ทำอะไรต้องคิดทั้งหน้าหลังอย่าปล่อยตัวให้ทำตามลำพังต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิดถูกหรือผิดทำอย่างนี้ดีหรือไม่ถ้าหากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัยต้องหาทางทำใหม่ทำให้ดี ถ้าไม่คิดก่อนแล้วเผลอทำไปเนี่ย ในที่สุดแล้วก็ทำผิดพลาดถูกลงโทษเสียหายเสียเงินเสียอวัยวะเสียชีวิตเสียอะไรสารพัดเลยใช่ไหม พระอาจารย์ไปที่บางขวางมา <laughs> ทุกคนรู้ดีว่าบางขวางเป็นคุกที่เต็มไปด้วยนักโทษหนักๆระยะสุดท้ายประหารชีวิตตลอดชีวิต ครั้งแรกไปนี่ระยะสุดท้ายจริงๆ ที่ขาล่ามไว้เลยนะนักโทษประหารนะ ครั้งที่สองไปแดนพยาบาล นอนอยู่บนเตียงพยาบาลยังมีโซ่ล่ามอยู่เลย ครั้งที่สามไป แดน8พวกยาเสพติดพวกอันธพาล หล่อๆทั้งนั้นเลยน้องบิว หน้าตาดี รูปร่างกำยำล่ำสันดีแรงดี ถ้าอายุมากหน่อยก็น่ากราบน่าไหว้เลยแต่ทำไมต้องไปอยู่ในนั้น เพราะอะไรฮะ นี่แหละไม่คิดก่อน ใช่ไหมบางทีมักง่ายใช่ไหมอยากได้เงินเยอะๆใช่ไหมหวังรวยทางลัดใช่ไหมไปขโมยเขาไปค้ายาค้าอะไรใช่ไหมฮะ ไม่คิดก่อน เนี่ยไม่เป็นมงคลแล้วใช่ไหมน่าคิดนะฮะ เห็นไหมแต่ถ้าเราคิดว่าอย่างเนี้ย ตั้งใจไม่ชอบประกอบกรรมดีเนี่ยพอเราตั้งใจไว้อย่างเนี้ยเวลาทำอะไรที่ไม่ดีอ้าวก็เราตั้งใจไว้แล้วเราจะทำให้ดีได้ยังไง แล้วผลของกรรมนี่นะนักเรียนทุกคนจำให้ดีไปฝากบอกคุณพ่อแม่ด้วยว่า ยุติธรรมที่สุดในโลก ไม่มีสองมาตรฐาน <laughs> คนนี้ไม่ต้องถูกลงโทษอย่างนี้ไม่มี คุณทำดีเมื่อไหร่จะได้ดีเมื่อนั้น ทำชั่วเมื่อไหร่ก็ชั่วเมื่อนั้นเลย เห็นไหมล่ะต่อให้ทำดีมา50 ปีนะ น้องบิวทำดีมาสมมติปีนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ลูก
16ค่ะ
16ใช่ไหมน้องทำดีมาตลอด16 ปีเลย พรุ่งนี้ขอทำไม่ดีสักชั่วโมงเดียว แล้วจะไอ้ทำดี16 ปีมาลบไอ้ชั่วโมงเดียวไม่ได้นะ16ได้16ไปนะไอ้ชั่วโมงจะได้รับผลของทำไม่ดีเป็น1 ชั่วโมงนะ ใช่ไหมแต่ทำอะไรหนักๆก็ชั่วโมงเดียวเนี่ยก็ติดคุกได้นะ <laughs> อย่าประมาทนะฮะมีข่าวอ่ะอ่านกันหรือเปล่า ที่ผู้ชายเขาอยู่กระทรวงศึกษาผู้หญิงก็อยู่แบงก์ธนาคารแห่งหนึ่ง ผู้ชายติดพนันออนไลน์จนเป็นหนี้ มากมายผู้หญิงต้องช่วยผู้ชายด้วยการโกงเงินลูกค้าธนาคาร8 ล้าน แล้วก็ถูกจับ บอกว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงนี้จบปริญญาโทด้วยกันทั้งคู่เลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมขาดสติไม่มีความคิดแล้วก็คือขาดธรรมะเมื่อไหร่ก็ จะเรียนหนังสือสูงไงก็ไม่มีอะไร เนี่ยเห็นไหมฮะนั่นนี่สำคัญมากและมงคล38เนี่ยเป็นสิ่งที่ประคับประคองทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในแนวทางที่ดีงาม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแค่ทำตามคำสั่งของอาจารย์ เนี่ยเราก็มาทำรายงานอย่างนี้เท่านั้น นะมันต้องไปใช้ในชีวิตประจำของเราได้จริงๆวันนี้สิ่งที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยคือสิ่งที่ ย่นย่อทำให้มันง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ38เหลือข้อเดียวอ่ะมีที่ไหนล่ะอ้าวทำไมบอกว่าจำไว้ข้อเดียวแล้วปฏิบัติได้หมดก็คิดดูนะถ้าเราตั้งตนไว้ชอบเราจะไม่ไปคบคนพาลจริงไหม ถ้าตนไว้ชอบเราจะคบกับแต่บัณฑิตถ้าตนไว้ชอบเราจะบูชาผู้ที่ควรบูชาจะ กตัญญูกตเวทีจะการโดจะรู้สารพัดเลย เพราะตั้งตนไว้ชอบนี่เอง ข้อเดียวจำอย่างนี้เลย นะไม่ต้องเกรงด้วยใช่ไหมไม่ต้องไปเกรงว่าจะผิดข้อนั้นไม่ดีข้อนี้ถ้าตั้งตนไว้ชอบแล้วครอบคลุมได้หมด อะไรอย่างนี้เป็นต้น น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ อาจจะมีคำถามท้ายสักหน่อยไหมได้ไง
อืม
<laughs> ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วอ๋อเลยไหม
ค่ะ
แล้วนี่จะเข้าอะไรกันบ้างล่ะลูก จะไปสอบเข้าอะไรกันบ้างเล็งไว้ยังปีหน้า
อ๋อเพิ่งม.4 อะค่ะ
อ๋อม.4 อันนี้ม.4 อ๋อม.4 เอาก็อีก2 ปีนี้ต้องเอาไว้เราคิดอีก2 ปีเหรอ อย่างนั้นเหรอฮะต้องคิดว่าจากตอนนี้แล้วใช่ว่าเราเรียนแผนกอะไรอ่ะวิทย์หรือศิลป์อ่ะ
ศิลป์คำนวณ
มันก็กำหนดได้แล้วสิ่งคำนวณจะเรียนสอบอะไรบ้าง ใช่ไหมเข้าอะไรบ้าง อันนี้ต้องตั้งเป้าไว้นะ เราไปให้ถึงเป้านะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้เราตั้งใจที่ไปให้ถึงให้ได้มีฉันทะให้มากๆในวิชานั้น ให้ดูอย่างน้องเมย์รัชนกอะไรพวกนี้เขาต้องมีฉันทะยาวมากนะพวกแชมป์ทั้งหลายอ่ะ ใช่ไหมไม่งั้นล้มเลิกไปแล้วก็ ไม่มีทางได้เป็นแชมป์ นะ ก็ขอให้ ประคับประคอง ชีวิตให้ดีๆกันทุกคนนะเพราะทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมอันตรายมากและพระอาจารย์ต้องขอร้องอย่างหนึ่งนะน้องบิวนะ เพื่อนๆทุกคนไปบอกด้วยนะ คือว่าอย่าให้โลกแห่งความเร็ว หรือว่าโลกวัฒนิยมเนี่ยมันมาทำลายอะไรบางอย่างให้หายไปจากความดีงามของความเป็นไทยของเรา นะคนไทยหรือว่าโดยว่าความเป็นวัย เด็กๆอะไรต่างๆนี้นะ คือ จะไปทำตามๆกันในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง นะตะกี้ที่ได้ยินเนี่ยฟังแล้วมันไม่เพราะโดยเฉพาะใน โลกออนไลน์ ดูรูปก็หน้าตาดี แต่ว่าไอ้ที่โพสต์ลงไปเนี่ย ระบายอารมณ์ออกมา ที่เป็นคำด่า มันไม่เข้ากับรูปเลยอ่ะ ด่าแรงๆเลยอ่ะไม่รู้ไปนั่นกับใครมาแล้วมันใส่ลงไปในนี้แต่ไม่นี้มันมาอยู่ใครก็เขาอ่านเจอ ไม่น่ารักเลย ทำไมเราต้องใช้คำอย่างนั้นด้วยล่ะ น่าคิดนะทำไมไม่พูดคำเพราะๆมันใช่ไหมฮะ ลองเปลี่ยนค่านิยมเปลี่ยนเทรนด์ใหม่ก็ได้นี่ จริงไหมลูก ใช่ไหมน่าคิดนะ จะไปตามกระแสมากไปไปถามคุณพ่อแม่ที่ท่านพอใจไหมที่เราจะใช้คำอะไรกันอย่างนั้น เนี่ยนะฝากไปเลยใครไม่เริ่มเราเริ่มก่อนเลย นะก็ขออนุโมทนานะนักเรียนทุกคนเลยที่มาในวันนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้แจกพระ ไม่ใช่พระเครื่องนะ <laughs> พระองค์จริง นะพระองค์จริงคืออะไร เราได้ยินชื่อพระกันหลายชื่อแต่นั้นก็เป็นสมมุติทั้งนั้นแหละ นี่พระองค์จริงอยู่นี่ สติกเกอร์แผ่นเล็กๆนี่มีสติอย่าเผลอนี่ <laughs> นะมีสติรู้ทันปัญญารู้เท่าชีวิตไม่เศร้าไม่ทุกข์ ใช่ไหมฮะสติไม่มาปัญญาไม่เกิดสติเตลิดเกิดปัญหาแน่นอน เดี๋ยวว่าเอาไปติดไว้ที่สมุดก็ได้ที่กระจกบ้านก็ได้นะที่รถใครมีรถอะไรก็พ่อแม่อะไรต่างๆนี่นะแต่ที่สำคัญทุกคนต้องติดไว้กับเนื้อกับตัว อยู่ที่ไหนไปที่ไหนอย่าให้ขาดสติ พอได้ไหมฮะขออวยพรไปถึงครูบาอาจารย์ของเราเลยนะโรงเรียนปากเกร็ดโรงเรียนชั้นหนึ่งของอำเภอปากเกร็ด <laughs> ของจังหวัดนนทบุรีนะว่าเราจะรักษาศักดิ์ศรีด้วยการทำหน้าที่เป็นคนดีอย่างน้อยก็จะยึดมงคลที่6นี่แหละ ตั้งตนไว้ชอบนี่แหละเนี่ยไว้ตลอดชีวิตเลยนะแล้วก็ ใคร มีอะไรก็จะติดต่อพระอาจารย์ก็เดี๋ยวให้นำบัตรไว้ <coughs> หรือว่าใครมีไลน์ในนั้นก็พระอาจารย์ส่งของขวัญทางปัญญานะ ทางไลน์เนี่ยก็ถ้ามีไลน์ก็ เข้าไป แล้วเดี๋ยวก็แต่ว่าไม่ต้องไม่คุยไปคุยมาหรอกนะ <coughs> แต่ว่าอยากจะให้อ่าน ใน Facebook ก็ใช้อันนี้ของขวัญทางปัญญา นะฮะมันจะเป็นภาพเป็นชุดๆคำกระชับกระชับตอนนี้มี 2,300 กว่าโพสต์แล้ว นะ นี่ ไปเหรอ ที่นี้กดแล้วเนี่ย นี่ดูแบบสไลด์โชว์ เป็นชุดๆในวันพระ เข้าใจไหมเข้าไปดูได้นะฮะ ใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือใช้อะไร เดี๋ยวใน Facebook ก็ต้องสมัครเข้าไปเดี๋ยวให้ไว้ให้แจกกัน11คนใช่ไหม
ค่ะ
ก็ขอให้ ตั้งใจเรียนหนังสือกันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอนามัย นะว่าทุกวันนี้มันสารพัดโรคนะ ก็พยายามให้ดีๆให้สำนึกในหน้าที่ของเราแหละ ว่าตอนนี้เราทำอะไรนะเรื่องอื่นนี่อย่าเพิ่งไปยุ่ง เข้าใจไหมฮะไหนในที่นี้ใครมีแควนแล้วบ้าง <laughs> หรือไงหนูเขาก็เป็นเงี้ยเปลี่ยนแฟนมันก็เปลี่ยนผ้า แต่บางคนเป็นน้ำมากรักเธอเท่าฟ้าคิดถึงทุกลมหายใจ หายใจเข้านิดหายใจออกหน่อยหายใจเข้าออสหายใจออกแอด เข้าไปห้องน้ำเหม็นแย่เลยคิดถึงลมหายใจอย่างนี้ใช่ไหม ใครรู้บ้างคำว่าแฟนเนี่ยเขาเรียกเครื่องเดียวเต็มๆมาจากคำว่าอะไร แฟน โอ้มันไม่รู้ที่เรียกแฟนแฟนมาจากคำว่าอะไร ไม่ใช่แฟนต้า <laughs> boyfriend girlfriend นะ FANATIC fanatic ไปเปิดดิกดูแปลว่าอะไรน้องบิว แปลว่าบ้า คลั่งไคล้ไหลหลง <laughs> ความหมายนี้ไม่ดีเอาแฟนที่แปลว่าพัด electric fan พัดลมใช่ไหมพัดหรือพัดลมมีที่ทำให้เราเป็นไง เย็นเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนเราต้องทำให้เราเย็นอกเย็นใจเราจะเป็นแฟนใครต้องทำให้เขา เย็นอกเย็นใจอย่างนี้เป็นแฟนกันได้หมดทุกคนไม่มีทอไม่มีดี้ไม่มีแอบจิต <laughs> แฟนในความหมายนี้คือกัลยาณมิตร เราเข้าใจไหม อย่าเพิ่งรีบร้อนตอนนี้เป็นแบบกัลยาณมิตรดีกว่านะถ้าเป็นแฟนแบบ fanatic เนี่ยโลกแคบ ไปกินก็กินสองคนดูหนังดูหนังสองคนใช่ไหมไม่มีใครกล้าเป็นกขคใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแฟนแบบกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นแนะนำเลยนี่เพื่อนฉันนะ อยู่โรงเรียนนั้นนะชอบงั้นนะคุยกันได้นะโอ้โหโลกกว้าง ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้ไม่ใช่เวลา ถึงแม้จะคบกันเวลานี้ก็ไม่ได้ เป็นหลักประกันว่าจะได้แต่งงานกันได้อยู่ด้วยกัน นะแม้มันไม่ใช่เวลา เนี่ยจะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้แหละแลกเปลี่ยนกันนี้ทุกคนต้องระมัดระวังตัวและรู้ตัวอ่ะงั้นก็เอาเท่านี้นะฮะขออนุโมทนาทุกคนเลยเดี๋ยวรับสติ๊กเกอร์ไป สาม